อืม วันนี้ไข่ปลาล้วนครับ
นี่หั่น
ไข่เทโพกับไข่ปลาคัง
อืม
เดี๋ยวจะไปผัดพริกแกงครับ กินหวานๆเค็มๆครับคล้ายๆชูชี บ้านแม่ใหญ่อีกแล้ววันนี้ อ่าล้วนก่อนครับ เราเคยทำแบบเป็น ร้อนๆแล้วมันไม่สุกครับ
ไม่เคยจุก
นี่เราต้องทำงี้มันจะอร่อยกินเหมือนน้ำพริกเลย หืมเผ็ดอะ
คนแล้วคนแล้วคนแล้ว
น้ำล้างตะแกรง นี่คือชูชีแน่เลย นี่อะไรน้ำตาล นี่แม่ใหญ่เป็นคนปรุง
ใส่
ไหนวะ
อ้าวอะไรอะ
น้ำตาล ผงนัว
ชูรสเหรออ๋อยังไม่รู้ทำฝามันเอ๊ะนี่น้ำตาล น้ำตาล
พอพอเดี๋ยวเจอใหม่ไข่ปลาต้องให้มันหวาน อืม
ต้องปรุงต้องชิมข้าว ผัดไข่ปลาป้า เออถ่ายเลยสี
<laughs>
สีรอเลยรอเลย
ร้อนไหม
นี่อยู่
รสดี
อ๋อเอา
หลานมาสองวันก็ปรุงหมดเลย
ไม่ใช่นะ คนคนไปคนมา
เนี่ย มันจะเป็นอย่างกับน้ำพริกเลย
แดงไหมฟ้าแดงไหม
หวาน แดง
ไม่แดงก็ใส่หน่อย
หวานหวานเค็มเค็ม
เนี่ย
อร่อยอ่ะ
ผมกินทำไม หอบคอเลยที
เคยทำเป็นร้อนๆแล้ว
กินหมดแดง
ไม่สุก จะไปเดือดยังไงมัน
มันควรแตกกระแต
แห้งไปก่อนนะ เนี่ยนะเหมือนไข่ตุ๋นเลย
มันแน่นเลยวะ
แน่นกระทะเลย
จานนี้เอ็มากินดิ
เชฟก็หล่อเกินวันเนี้ย
ลูกโดดมา ตีลึบๆลูกโดด
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวเรากะเพรา เราไฟอย่างเดียว
ใส่กะเพราไปครับเต็ด
มันคนเก่งนะบาเรา เบาไฟ
ขังปกติเราอะไรไข่เทโพไหม
อืม เนี่ยแข็งร่วน
โจ๊ะ ไข่ปลาจุกจุก อือหือ
พริกแดงๆติดมือ
กินสามบ้านเลยเงี้ย เสร็จครับ ชิม
มันแกง
นี่คือชิมนะครับ นี่คือชิม
ทุกทีจะล้วนใช่ไหมฟ้านี่ไม่ใช่ละบุกหน่อยว่ามันเยอะ
อืม ครับทำการชิมครับ มีคนขับรถมาถึงบ้านแล้วครับ หัวฟูมาเลย
นานนะ มันร้อน
เผ็ดว่ะพริกลูกโดดกินนะ อืม
อืม
อืมไง
ได้
เหมือนน้ำพริกไงเหมือนชูชี
ทุกทีไข่ปลา
อืม เผ็ดด้วย หวานหวานเค็มๆ
ข้าวหวาน
โจ๊ะ
โจ๊ะ
หวานนะ
ข้าวอร่อย
กินข้าวอร่อยอร่อย
เอาละ แต่ไม่ไม่ล้วนเหมือนทุกที
นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเมนูนี้ใครเคยทานบ้าง นะ ยังไม่หยุดอีก
พอแล้ว อืม